สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาบำเพ็ญประโยชน์ในหัวข้อพลเมืองพนนดรขอทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะครับ หลังหอพักอาจารย์ครับ จะมีเป็นเศษขยะเยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีใครได้ทำครับ เราก็จะมากวาดเลยครับ กวาดขยะครับ ก็กวาดรอบๆบริเวณนั้นไป จริงๆจุดๆนี้ปีหนึ่งก็ไม่ค่อยได้มาทำเลยครับ ปกติก็จะทำเป็นพวกระหว่างหอพัก ระหว่างทางเดินเป็นต้นนะครับ ก็บางครั้งเนี่ยถ้าขยะมันลดออกมาหมาก็จะมาคุ้ยนะครับ มันก็จะสกปรกส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วครับ เราก็มาทำความสะอาดบ้างนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ ไม่ค่อยมีใครมาทำความสะอาดนะครับ ก็เลยเลือกมาทำแถวนี้ครับผม ก็มีเพื่อนๆก็จะมาทำบริเวณนี้เหมือนกันนะครับ
โอ้ไม่แบบนี้ไหน
นะครับ ก็ตรงนี้ผมไม่ได้เอาที่โกยขยะมาครับ ก็เอาวัสดุแถวนั้นมาโกย
ชอบสดเหรอ
เก็บเข้าไปครับ ก็ จริงๆจุดนี้มันก็ต้องทำบ่อยๆครับ มันจุดทิ้งขยะมันก็สกปรกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มีคราบดำคราบน้ำขยะก็ เดี๋ยวเพื่อนก็ มาขัดนะครับ นะครับถังขยะก็แตกบ้าง ฝาพังบ้าง ชำรุดบ้างครับ ก็ ปิดๆกันไปครับ เท่าที่ได้ เกลี่ยให้มันเท่ากันเท่ากันนะครับ ก็เดินจัดถังขยะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับ เวลาทิ้งจะได้ทิ้งได้สะดวก สังเกตนะครับ ตรงฝาท่อยังมีพวกเศษขยะติดกลางอยู่ครับ เขาก็เก็บๆครับ ก็แต่ช่วงนี้มันก็ไม่ได้สกปรกมากครับ ก็ ทุกตอนก็จะมีการแจกถุงดำใส่ขยะตลอดนะครับ ก็สะดวกด้วยทิ้งด้วยพอถังล้นเราก็เอาวางไว้ข้างนอกได้ครับ แต่ต้องปิดฝาให้มันแน่นนะครับ ผูกถุงให้แน่น นี่ครับ ตามพื้นในท่อระบายน้ำก็ยังมีเศษขยะลงไปอยู่บ้างนะครับ แต่ก็เอาเข้าๆกันนะครับ ก็จัดถังเรียงให้เป็นระเบียบขึ้นมาหน่อยครับ ครับ ปิดฝาเรียบร้อย ก็หลังจากนั้นครับ สภาพหลังทำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ดูสะอาดตาขึ้นมาบ้างไหมครับ ครับผมก็บำเพ็ญประโยชน์ครั้งนี้ก็ กวาดที่ทิ้งขยะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ